เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย สมปิโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม กล่าวต้อนรับและนำเสนอภาพรวมมหาวิทยาลัย ให้แก่คณะผู้บริหารและบุคลากร จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในโอกาสเข้าศึกษาดูระบบงาน นำโดยรองศาสตราจารย์ พดุงยศ ดวงมาลา รองอธิการบดีฝ่ายศิษย์เก่าและชุมชนสัมพันธ์ เพื่อให้บุคลากรได้เปิดโลกทัศน์ โดยการเรียนรู้การบริหารจัดการในลักษณะเดียวกันจากต่างสถาบัน และเปิดโอกาสให้มีการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบุคลากรในสายงานเดียวกัน ตลอดจนได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงาน มาปรับปรุงในหน้าที่ที่ปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลที่ดียิ่งขึ้น ในการนี้คณะศึกษาดูงานได้ศึกษาดูระบบงานของกองแผน กองคลังและพัสดุ กองบริการการศึกษา กองทะเบียนและประมวลผลสำนักบริการวิชาการ และสำนักตรวจสอบภายใน โดยมีผู้อำนวยการกอง สำนัก นำเสนอภาพรวมของแต่ละกอง สำนักตามลำดับ และแยกกลุ่มย่อยศึกษาดูงานตามกอง โดยมีบุคลากรให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น